大家好สวัสดีครับ
大家好สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องปล่อยจอยติดจอ
ปล่อยจอยติดจอ
ก็มาตอนกับเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอี
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน
พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
หนึ่งร้อยสี่สิบจ้า
โอ้โห เรามาไวกันมากเลยเนาะ ถึงอีกหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> เอาสุขาจะได้เจอกับลิงหลงหลงแล้ว จริงๆเจอตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแหละ แต่ว่าเราจะได้มารู้กันว่าใน
ใช่
อี พี นี้แหละว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไร
เขาจะกอดกันจูบกัน
อืมอืม
หรือจะยังไง
แล้วคือเอาสุขา อี พี ที่แล้วไม่อยากเจอหลงเพราะอะไร เพราะคิดว่าตัวเองหน้ามีรอย
แกมันคือซื่อบื้อเกินไปปะแต่ก็น่ารักนะ
เออ
<laughs> แกอืม
คือแบบนึกนึกว่านึกว่าที่ไม่อยากเจอเพราะคิดว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถไม่ว้าวพอไม่ใช่
อืม
ไม่อยากเจอเพราะหน้ามีรอย
เราก็เออติดอะไรวะมันก็มันก็เก่งขึ้นแล้วนะ
เออ ก็เออเดี๋ยวอี
อืม
พี นี้เราก็ไปดูกันว่าเวลาเขาเจอกันแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
เจ้าสำนักนี่ หลงหลง
อุ๊ย
อืม
ข้ากลับมาแล้ว
หล่อมาก
ประเด็นคือเราว่าเขาหล่อมาก อย่าลืมอาสุขาก็คืออาสุขา
กอดกอดกอด อุ๊ย โอ้โห
ว้า
กระโดดเลย
ว
เออฮะ
เอา
อืม
อืมรอตั้งกี่ปีอ่ะ
อื ม อืม
อุ้ย
อ๋อ
คือตอนนี้มันชัดเจนทุกอย่างเนาะ
โอ้ถังซานบอกขอบ้าง
โอเค นะ
ขอบ้าง เออ พ่อแบบไม่อยากจะดู
เอาให้เวลาเขา
นกคู่
เอ้ย น่ารัก เป็นรูปหัวใจเลย อืม อ่ะ โอ้โห
ท่านอานี่ ข้ามีเรื่องสำคัญ อยากหารือกับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ แต่ข้าไม่อยากข้องแวะกับจักรวรรดิเทียนโต
คุยกันกลางคืน
ว่าจะทำได้หรือไม่
มืดมืด
เดี๋ยวซาน
อืม
มีอะไรก็พูดตรงๆเถอะ
เรื่องสร้างสำนักปะ โอ้
วาย
ฮะ
ความลับ
คุมเลย
เขตแดนนี่
โอ้ ใช้มันตัดเสียง
อืม
คนนอกก็ไม่ได้ยินเรื่องที่เราคุยกันแล้ว
<laughs> เจอเจ้าทีไร ต้องทำให้ข้าประหลาดใจมากทุกที
อือฮึ
ดูท่าครั้งนี้ก็คงไม่ต่างกัน
อ่ะเราก็ไม่ได้ยินไปด้วย
เออ ใช่ จบ คนนอก
เป็นคนนอกค่ะ
นะ
อ่า
เจ้าสวยขึ้นแต่ข้ากลับขี้เหร่
ขี้เหร่ตรงไหน
ไม่เลย เจ้าดูสุขุมขึ้นมาก เจ้าในตอนนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำให้ข้ารู้สึกปลอดภัย
เออ
อื ม
หลงหลง ห้าปีมานี้ข้าคิดถึงเจ้าเสมอ ไม่ว่าลำบากแค่ไหนแค่เจ้าปรากฏขึ้นในใจข้า
อยากเป็นหลงหลง
ความกล้าหาญก็เต็มเปี่ยม
อืม
ครั้งนี้ข้าต้องทำให้เจ้าสำนักนิ่งยอมรับ จะไม่แยกจากเจ้าอีกแล้ว เออฮะ
เนี่ยเขาโตขึ้นแล้วชุดเขาสวยขึ้นอ่ะ
เสี่ยวซานกับเจ้าสำนักนิ่งล่ะ
อืม
เออ ต้องโทษเจ้าเลยพวกนั้นต้องหัวเราะเยาะข้าแน่
เอออ๋อ
ทำไมอะลูก
ก็ให้พวกนั้นหัวเราะไปสิ
อืม
ยังไงสิ
โอ้โห
เออ เจ้าสำนักนิ่ง
ฟุชอินบุตมาแล้วครับ
เจ้าเด็กโง่
อืม อุ้ย
ทำไมตอนนั้นถึงได้จากไป ถึงแม้สำนักจะมีกฎ
แต่ข้าก็ไม่ได้ยึดถือ
แต่คิดว่าข้าจะไม่คำนึงถึงความสุขของลูกสาวอย่างนั้น
อุ้ย
ฮะ
อืม
จริงๆก็แค่คุยกันก่อนนะ
ท่านยอมรับเรื่องข้ากับหลงหลงแล้วเหรอครับ
อืม
ยังปะ
เออฮะ
แต่
ข้ากำชับเจ้าแค่อย่างเดียว
อ๋อ
ชีวิตนี้ข้านิ่งเฟิงจื้อ มีหลงหลงเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว
อืมต้องดูแลเท่าชีวิต
ใจไหม
วางใจได้ครับ ข้ามีกำลังมากพอจะปกป้องหลงหลงได้แล้ว ข้าจะใช้ทั้งชีวิตดูแลนาง
อืม
ฮะ
อืม
จะสำนักนิ่ง ถ้าเสี่ยวอ้าดูแลหลงหลงไม่ดี พวกเราไม่ปล่อยเข้าไปได้ครับ
อืม
เช่นนั้นข้าขอดูผลลัพธ์ห้าปีของเจ้าหน่อยแล้วกัน
ว่า
โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย
ฮะ
โอ้
ขอเลือดหน่อยครับ
ถังซาน
ถังซานขอเลือดดิ
ขอเลือดหน่อยมึงมึงขอเลือดหน่อย
เสี่ยวซาน ขอยืมเลือดหยดหนึ่งสิ
ว้าย ถูก
มันต้องขอคนที่เก่งที่สุด
ถูก
ขอเลือดหน่อยดิ
เอาเลย
ทักษะวิญญาณที่หก ใส่กรอบกระจกวาดวิลานส่องพยัคฆ์
ดูไว้ค่ะ
อืม
แต่เขาต้องแข็งแกร่งให้ถึงขั้นนั้นด้วยนะ
เออจะได้ถึงขั้นถังซานไหมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เสี่ยวซานผลลัพธ์ของเลือดเจ้าออกจะรุนแรงไปหน่อย
เออ
อืม
รีบแสดงทักษะวิญญาณที่หกของเจ้าเถอะ
<laughs> จะแสดงก็ต้องมีคู่ต่อสู้เจ้าอ้วน ไม่ได้เจอกันนาน มาแสดงความรักกันหน่อยไหม
เดี๋ยวอ้าวข้าฟังไม่ผิดใช่ไหมเจ้านี่นะอยากมาลองกับข้า
เอออ๋อ
เออเออเออ
อืมอย่าอย่าอย่า
โดนกระดูกแมงมุมนะ
เห็นแก่หน้าตาของหลงหลง
อืม มันจะมาทั้งกระดูกเหรอไม่หรอกน่าจะมา
ข้าจะออมมือให้ก็แล้วกัน
มา
แต่ให้เจ้า
แค่
หมดปะ
ออมมือล่ะ
วิญญาณยุทธ
มาเลย
ออกคอนเท่าเทียนมาทำไงอะ
เออ
ตลกนะ
เออน่าจะออกคอนข้าวเซียน
เฮ้ย
หรือมันสูงเกินเขา
เฮ้ย
ย่างเงินคราม
เฮ้ย ชอวิญญาจารย์สายอาหารเยอะเยอะเยอะแบบคิดต่อสู้ประชิดตัวกับวิญญาจารย์สายโจมตีเฮ้ย
อื
ไม่
ม
ฮะพลังรุนแรงมาก
เสี่ยวอ้าวผ่านอันตรายถึงชีวิตหลายครั้งสภาพร่างกายได้ก้าวข้ามผ่านวิญญาจารย์สายอาหารไปตั้งนาน
เฮ้ย
เงียบเงียบ
แล้ว
ว้าย
ฮะเรียนแบบทักษะวิญญาณของพิศาจได้ด้วยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
แต่วิญญาจารย์สายควบคุมจะขาดพลังปะทุมากที่สุดยัน
แล้วเลือกใช้อันนี้
เฮ้ย
อืม
แล้วเขามีไฟ
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้ว่าได้ปะนะ
เฮ้ ย
เจ้าอ้วนก็เริ่มเอาจริงแล้ว
เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สี่เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์เฮ้ย
แล้วเขาจะใช้ได้สองวิญญาณอยู่ได้ไหมอ่ะ
อะไรรอดูว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีคอนแน่ มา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 
อ๋อ
อุ้ย
ถึงจักรพรรดิเงินครามจะต้านหนาวร้อนได้แต่ไม่มีวันทนเปลวเพลิงพญาหงส์ที่เพิ่มแรงปะทุได้
มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิง
ฮะนี่ไงกระดูกวิญญาณของเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เลือกว่ะ
หัวระเบิด พญาหงส์
อืม
<laughs> วาย ตอนแรกนึกว่าต้องแข็งแกร่งเท่าอันนี้นะ ปู่กระบี่อ่ะ
อืมเอา โคตรกวนอะเอาไส้กรอกมาย่างกิน
อ่ะเดี๋ยวฉันฮิวตัวเองนะแล้วก็อร่อยด้วย
หอมจัง
จบ เลิศ
อื ม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่แค่แกจะได้บินได้
เฮ้ย
อืม
อ๋อ
ถึงพลังปะทะของเจ้าอ้วนจะรุนแรงแต่ขอบเขตการโจมตีค่อนข้างแคบ
อืม
เสี่ยวอ้าวคำนวณจุดนี้ได้ไหม
เอา
อ๋อไม่กลัวโรงเรียนพัง
เอา เดี๋ยวอาจารย์ออกมานะจ๊ะอาจารย์ใหญ่น่ะ
อืม
พอน่ะไม่ใช่อาจารย์
โอ้
โอ้ยพังหมดแล้ว
อืม ฮะไส้กรอกเผ็ดมิตรหมดเวลาแล้วเฮ้ย
เอะ
ฮะ
อ๋อเขาใช้กายะไอ้นี่ป่ะ
เออ
ที่แท้ก็เป็นร่างแยกกระจกเงาของเสี่ยวอ้าวยอดเยี่ยม
อ๋อ
ใช้ร่างแยกกระจกเงาดึงความสนใจก่อนส่วนร่างแท้ก็รวบรวมพลังหอกราชาเงินครามจนครบ
อ๋ออ๋อเขามีอันนี้ไงกระดูกวิญญาณ
ว้ายใช้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทักษะวิญญาณที่ห้าหอก
ได้หมด
โคตรโกงอ่ะ
ราชาเงินคราม
เลือกเลยว่าจะเอาอันไหน
ทักษะวิญญาณที่ห้า ผลดาวตกพญาหงส์
โคตรจะโกง
อุ้ย
ว้าย
โอ้ว้าว
โอ้ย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 
ตื่นปะตื่น
ตื่นตื่น
ตื่นดิ
เกิดอะไรขึ้น ดึกดื่นคนจะหลับจะนอน
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย
ค้อนเหรอ
กระทั่งวิญญาณยุทธคู่เจ้าก็เลียนแบบได้งั้นเหรอ
โอ้ ย
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
น่าจะหมดซะก่อน
อ๋อมันอยู่ได้ไม่กี่นาทีปะ
อาจจะอาจจะ
ที่เขาบอกมันอยู่ได้น้อยอ่ะ
เออ
เสี่ยวซาน ขอนเฮาเทียนของเจ้าหนัก
อ๋อ
อ๋อเขาไม่เคยฝึกด้วย
ชะมัดยากเลย อ๋อ
หนักเกินใช้ไม่ได้
แต่เสี่ยวอ้าว
แต่เอาออกไม่ได้
ตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งเป็นบ้าเลย อีกนิดนึงข้าเกือบสั่งเสียตรงนี้แล้วห้าปีนี้จะผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย
รอให้เจ้าเจอคนที่อยากปกป้องที่สุดก็จะรู้เอง
อ๋อ ค้อนหนักเกิน
อืมนั่นไง ถือก้อน
เดี๋ยว
ฮะ
แต่มันกินพลังเขาโคตรเยอะเลยนะ
อืม
ไม่เป็นไรแค่เสียพลังวิญญาณมากไปหน่อย
กระดูกวิญญาณของเจ้า มาจากสัตว์วิญญาณตัวเดียวกัน ใช่ไหม
ใช่ครับ ใครได้กินไส้กรอกกระจกเงา
เขาประสานได้นะงั้นอ่ะ
อืม
ภายในสามนาทีจะสามารถใช้พลังจากวิญญาจารย์ที่เตรียมเลือดไว้เจ็ดในสิบส่วน
ได้แค่สามนาที
อืม
พอข้าสร้างร่างแยกกระจกเงาอานุภาพยังเพิ่มถึงแปดในสิบส่วน
อืม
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 โอ
โอ้
้
อืมเออโอ้โหเออ
โหสิเรายังว้าวเลย
ตอนนี้ข้ามีข้อเสนอให้เจ้าเลือก
อ่ะ
ซานเตรียมก่อตั้งสำนักชื่อว่าสำนักถัง
อืม
แต่ข้าก็หวังว่าเจ้าจะเข้าร่วมสำนักหอแก้วขอเพียงเจ้ากลับไปกับข้าข้าจะยอมรับเรื่องเจ้ากับหลงหลง
ท่านพ่อ
เอา
ลูกรัก สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติต้องการคนมีความสามารถ
แล้วคุณจะมาทำแบบนี้เขาจะเลือกยังไงล่ะ
อืม
ให้เขาเป็นกำลังให้สำนักเรื่องของพวกเจ้าก็จะลดแรงต่อต้านได้
อืมให้เลือก ยังไงวะเนี่ย
เจ้าพยายามมาหลายปีเพื่ออะไรรีบตอบรับท่านอาสิ
อืม
นี่ถือเป็นโอกาส
แต่ว่าอะไร
ที่ดีที่สุดของเจ้านะ
แต่ว่าอะไรอ่ะ
เขาน่าจะอยากอยู่กับเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่สิต้อง อะไรอ่ะต้องมีเหตุผลหนักแน่นพอนะงั้นนะ
ขอโทษครับ
อืม
เจ้าสำนักมิ่ง เขาไม่อาจตอบรับท่านได้
เสี่ยวอ้าว
ข้ารักหลงหลง
เขาไม่สาบานเป็นเจ้าสำนัก
ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อนาง
อืม
แต่ถังซานคือเพื่อนพ้องของข้า
เอา
ไม่
ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดหากข้าเลือกจากไป ชาตินี้ไม่มีวันอภัยให้ตัวเองแน่
อืม
แล้วหลงหลงล่ะ
เข้าใจได้อยู่
ข้าก็จะไม่ยอมแพ้เรื่องนี้ ไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ข้าจะทำให้ท่านใจอ่อนให้ได้
เสี่ยวอ้าวพูดถูกค่ะ ท่านพ่อพวกเราเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอเป็นหนึ่งเดียว พี่ซานจะก่อตั้งสำนักถังฟื้นคืนชีพให้เสี่ยวอู่แก้แค้นสำนักวิญญาณยุทธ
อืม
พวกเราจะนิ่งดูได้ได้ยังไง
เออเออเออใช่
อืม
คุณพ่อก็ขยันตั้งโจทย์นะ
อืม
เอาซื้อค่ะ
อืม
ถึงคำตอบของเจ้าจะเจ้าเล่ห์ แต่ข้าต้องยอมรับว่า นี่คือคำตอบที่ข้าต้องการ
อุ๊ย
อ๋อ
เออฮะเจ้าสำนักนิ่งเออท่าน
ยังจะเรียกว่าเจ้าสำนักนิ่งอีก
อุ๊ย
เออเออ
เรียกพ่อสิลูก
อืม
เรียกปะปีสิลูก
เฮ้ยเจ้าเด็กพวกนี้
เรียกพ่อตาสิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เต็มอุ๊ย
เออก็จะเขินนะ
พ่อตาครับ เนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็เร็วไป เหมือนถังซานก็แล้วกันเรียกท่านอานิ่งเถอะ
ติดเล่นเลย
เฮ้ย
อุ้ยว่ายว่ายว่ายเกินเกิน
เอ้าหลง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 
เป็นเราเราก็เขินนะ
เออ คนทั้งโรงเรียนโผล่มามองอ่ะ
เจ้าอู่
อืม
สำนักถังมีแรงเสริมเพิ่มเลยนะแต่จะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จ
อืม
ยังห่างอีกไกลแสนไกล ได้เวลาไปเจอสหายเก่าแล้ว
สำนักวิญญาณยุทธรังแกผู้คนทำให้นายท่านต้องร่อนเร่ไปค่อนชีวิตแล้วลงมือกับนายน้อยซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกนายท่าน ข้าน้อยรอให้ท่านกลับมาเสมอท่านกลับ
ผู้อาวุโสตอนนี้ท่านพ่อได้อยู่ดูแลท่านแม่ใช้ชีวิตอย่างสงบ
เฮ้ย
ถือเป็นการปล่อยวางอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
อืม
ข้ามาเพราะมีเรื่องจะปรึกษาท่าน
เชิญนายน้อยว่ามาเลย
คนเริ่มมาแล้ว
ถ้าหากข้าทำให้ได้
อืม
ย่อมไม่ปฏิเสธ
เอาจะรวมเป็นสำนักถัง
ข้าเตรียมก่อตั้งสำนัก
อืม
ชื่อว่าสำนักถัง หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากท่านและตระกูลจอมพลัง
ยามสำนักเฮ้าเทียนปรากฏสู่โลกอีกครั้งจะเข้าร่วมสำนักถังด้วยไหมถ้าหากใช่
อืม
ข้าคงต้องขอปฏิเสธ
เอาอะไรนะ
ตระกูลจอมพลังจะไม่เป็นบริวารให้สำนักเฮ้าเทียนอีกต่อไป
อ๋อ
วางใจเถอะ
เจ็บ
ในเมื่อข้า
อืม
แขนเหรอ
จะก่อตั้งด้วยน้ำพักน้ำแรง ข้าย่อมไม่เข้าร่วมกับสำนักเฮ้าเทียน
อืม
อืม เช่นนั้นก็ดี นายน้อยช่างมองการไกลยิ่งนัก
อืม
ฟังข้าไม่มีปัญหา
นายน้อยซานข้าจะติดตามท่านด้วย
อืม
งั้นต่อไปผู้อาวุโสไท่ฐานจะเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักพวกเรารีบหารือเลือกที่ตั้งสำนักเถอะ
อืม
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 เลยอ่ะ
งั้นตั้งที่จวนข้าก็ได้
ได้เลยยิ่งใหญ่เลย
นายน้อยที่จะปรับปรุงอย่างไร
อ๋อให้ตั้งตรงนี้
อุ๊ย ว่า
ข้าพร้อม
เลย
แล้ว
สนับสนุน
ว้าย
เฮ้ยก็ใหญ่มากเธอ
จุดเริ่มต้นที่สวยงามนะคะ
ผู้อาวุโส เช่นนั้นข้าไม่ปฏิเสธแล้ว
<laughs> ยังจะเรียกผู้อาวุโสอีก
อืม
เรียกตาสิ
ควรเรียกข้าว่าตาเฒ่าได้แล้ว
อุ๊ยตา
ข้า
อืม
เท่า
ก็ควรเรียกท่านว่าเจ้าสำนักถึงจะถูก
ฮะ ลุกขึ้นเถอะครับ
เลยเหรอ
ไม่ต้องพิธีรีตอง
เรียกว่าตาเท่า
ท่านเจ้าสำนักพรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทางการตระเตรียมสำนักถังช่วงแรกๆยกให้ไท่นัว
ต้องเดินทางไกลเหรอครับ
ไปไหนอ่ะ
เอ้ย สำนักบริวารของสำนักเฮ้าเทียนมีตระกูลจอมป้องกันตระกูลจอมปราดเปรียวตระกูลจอมทำลายและตระกูลจอมพลังของข้าทั้งหมดสี่สำนักเดียวเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อจะไปรวบรวม
พอสำนักเฮ้าเทียนเก็บตัวต่างก็แยกย้ายเอาตัวรอด
จะไปรวบรวม
นัดกันว่าสองปีจะรวมตัวกัน
อืมเนี่ยก็รวมมาเลย
นี้นี่เอง ช่วงนี้สำนักวิญญาณยุทธเคลื่อนไหวติดติดกันอีกหนึ่งปีจะเลือกเจ็ดสำนักใหญ่อีกต้องรวมตัวกันหารืออยู่แล้วท่านผู้เฒ่าเข้าไปกับท่านด้วยได้ไหม
เออ
อืม ไปด้วยย่อมไม่ใช่ปัญหาแต่สามสำนักอื่นถูกสำนักวิญญาณยุทธพานใส่พลังได้รับบาดเจ็บสะสมความแค้น
เออ
อืม
ต่อสำนักเฮ้าเทียน
มาท่าปีปีตรงเหรอ
หากท่านหวังจะให้พวกเขาอยู่ข้างเราเกรงว่าคงเสียแรงเปล่า
เอา
อืม
สำนักเข้าเทียนทำผิดต่อพวกเขา เช่นนั้น ก็ให้ข้าไปกับท่านด้วยเถอะ
ก็ทวนมาเข้าถังซะเลยสิคะ
ข้าอยากทำอะไรเพื่อพวกเขาบ้าง
อืม
จบ ไปซื้อใจเหมือนไปขายเสียงอ่ะ
ท่านเจ้าสำนักเก่งรอบด้านจริงๆ
ไปหา
โอ้
งั้น
เสียง
ย
พรุ่งนี้เช้า
อ่ะ
ถังซานนักการเมืองมาก
เราออกเดินทาง ไปเมืองหลงซิงในจักรวรรดิซิงหลัว
อยู่แล้วนะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
เยี่ยมเยียนตระกูลจอมป้องกัน
เป็นนักฟิสิกส์ด้วย
อืมฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เลยอะ
ตอนนี้เขาเป็นนักไอ้นี่แล้ว
นักรัก
นักนักพูดนักอะไรเงี้ยเขาไปเรียนมาแล้ว
เออมารยาทนะคะ
อืม
เฮ้ย เลิศนะ เขาเขาเขารู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี
เออ
หาเรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ
ท่านผู้เฒ่าข้าต้องการช่างตีเหล็กต้องเชื่อถือได้ และเป็นช่างที่มีวิธีหลอมโลหะอย่างประณีต
ทำไมไม่ตีเอง
ช่วยข้าหาได้ไหมครับ
อืม เหนื่อย
ท่านเจ้าสำนักท่านไม่รู้หรอว่าตระกูลจอมพลังของเรามีความสามารถอะไร
ฮะ
เออ
สี่สำนักใหญ่ต่างมีข้อได้เปรียบต่างกันตระกูลจอมพลังของเราชำนาญวิธีหลอมโลหะจุดเด่นยามต่อสู้ก็คือแรงเยอะตีอึด
อะไรมันจะโปะเชขนาดนั้นนะ
ตระกูลจอมป้องกันที่เราจะไปกันคราวนี้ชำนาญการสร้างบ้านเรือนจุดเด่นยามต่อสู้คือเน้นป้องกันตระกูลจอมปราดเปรียวชำนาญการตรวจสอบเป็นหน่วยสอดแนมที่ดีที่สุดตระกูลจอมทำลายชำนาญการปรุงยา
อื
จุดเด่นยามต่อสู้คือโจมตีรุนแรง
ม
ถึงแม้สี่สำนักใหญ่
ลด
ยังไม่ฟื้นฟูพลังอย่างเต็มที่แต่รวมกันแล้วก็ได้เกือบพันคนเลยล่ะ
อืม
อืม น่าสนใจ
อย่างนี้นี่เอง
ท่านเจ้าสำนัก ท่านต้องการช่างตีเหล็กไปทำไม มีแผนจะสร้างอาวุธอะไรงั้นเหรอ
อืม
อ๋อ
ฮะ พระผู้เฒ่าท่านท่านถอดหน้าไม้จูเก๋อเหรอครับ
อืม
ข้าเป็นรองประธานสมาคมช่างตีเหล็กของแผ่นดิน
ถูก
ถ้าหากพูดถึงทักษะการหลอมถ้าข้านับเป็นอันดับสองในใต้ล่าก็ไม่มีใครกล้าเป็นที่หนึ่งแล้ว
เออ
ถึงจะเป็นท่านเจ้าสำนัก การใช้ระดับไฟก็ยังด้อยกว่าข้าอยู่ดี
แต่
อุ้ย
แต่ถอดหน้าไม้จูเก๋อแบบนี้ จะกระทบกลไกสอนหน้าไม้นะครับบนกลไกมีพิษ ทำไมท่านถึง
อืม นี่คือทักษะ
เชื่อใจ
อืม
ฝ่ามือที่มีเฉพาะในตระกูลจอมพลัง
เออ
หัดหลอมเหล็ก เมื่อมีมัน ยามหลอมโลหะฝ่ามือจะถูกทำลายได้ยาก และป้องกันพิษได้เป็นจำนวนมาก
อืม
โอ้โห
โอ้
อืม การออกแบบหน้าไม้จูเก๋อนี้ช่างประณีตยิ่งนัก วัสดุเสมอกัน ความทนทานเต็มร้อย ท่านเจ้าสำนักวางใจเถอะ การผลิตหน้าไม้จูเก๋อจำนวนมาก ยกให้ตระกูลจอมพลังของพวกข้าก็แล้วกัน
เลิศว่ะ
อืม
ต้องลำบากผู้อาวุโสแล้ว
เมื่อก่อนเขาใช้อีกอีกตระกูลหนึ่งนะที่มัน
ผลิตเสร็จเมื่อไหร่ เราก็ค้าขายกับจักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัว
อืมอืม
เป็นค้อนอะ
ได้ ไม่นานมานี้
ที่มีลูกเป็นเต่าปะ
ข้าเพิ่งร่วมมือกับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ
อืม
เอ้ยไม่ใช่
สำนัก
เป็นลูกเป็น
ไม่ใช่
ถัง
ค้อน
เป็น
จะนำ
ค้อน
ค้อน
อาวุธลับ
คู่อะ
ค้อนเออเออ
ไปแลกสินค้าและวัตถุดิบจากสำนักหอแก้ว เช่นนั้น แผนก่อสร้างสำนักถังก็จะมีแหล่งเงินทุน ภายหน้าสู้กับสำนักวิญญาณยุทธย่อมช่วยเหลือได้มาก
ท่านเจ้าสำนักช่างละเอียดรอบคอบ ในเมื่ออาวุธลับร้ายกาจเพียงนี้ เหตุใดเราถึงไม่ทำให้มาก
ข้าก็กำลังไตร่ตรองอยู่
มากไปก็ไม่ดีป่ะ
ขั้นตอนของเราในตอนนี้ อาวุธลับที่พอทำได้ ยังมีอีกหนึ่งอย่าง
อ๋อ
อย่างน้อยก็ทำลายการป้องกันของวิญญาจารย์ระดับมหาปราชญ์รวมถึงการใช้วิญญาณยุทธ
ลูกบอล
อ๋อ
ลูกบอลปะ
โอ้โอ้
ไกลแท้วิญญาณ
มันคืออาวุธอะไรกันแน่
เข็มเหรอ
ถึงมีพลังสังหารได้เช่นนี้
บัวพุทธวิโรธถัง
ยามยิงอาวุธลับนี้ เหมือนนกยูงรำแพนหางส่องสว่าง
บัวพุทธ
ที่รถถังเหรอ
เรืองรอง ขณะที่คนกำลังงุนงง ก็ฆ่าชีวิต ถึงได้เรียกว่า นกยูงรำแพน
ไม่ใช่
อ๋อ
โอเค
นกยูงรำแพนเป็น
ยังไม่เคย
ตกใจหมด
วงกลมทรงกระบอกยาวหนึ่งชี
นี่ไง
ข้างบน
ของใหม่
มีปุ่มกดสองแห่ง ปุ่มแรก
ว้าว
สามารถเดี่ยวไกลในพริบตาปุ่มที่สองมีไว้ยิงอาวุธลับ
เหมือนพัดเลย
ในนกยูงรำแพนมีอาวุธลับทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ชิ้นสิบสองประเภท
โอ้โห
อาวุธลับทั้ง สิบสอง ประเภทนี้ทั้งหมดแบ่งเป็น เข็ม ระเบิด พิษและอื่นๆ อีก สิบสอง ชนิด เข็มปลิดชีพและเข็มเจ็ดสังหารอานุภาพร้ายแรงสุด สามารถฆ่าชีวิตได้ในพริบตา
อืม
ทำไม่ได้หรอกจบ
อืม
นี่
ยากเกิน
ก็คือนกยูงรำแพน
ท่านเจ้าสำนัก รีบอธิบายกับข้าเร็วๆเถอะ
เออ
อ๋อ
นายน้อยซานท่านปู่พวกท่านปรึกษากันมาตลอดทางแล้วพรุ่งนี้ต้องไปตระกูลจอมป้องกันอีกนะจะไม่พักกันหน่อยเหรอ
เฮ้ยเราไม่เหนื่อย
กำลังเบิร์น
เออ
ถ้าหากเจ้าเหนื่อยก็ไปนอนไป ไปท่านเจ้าสำนักลองข้าดูหน่อย
จบ
ได้ครับ
เขาคุยธุรกิจกันอยู่ลูก
อืม
แล้วเหมือนกันเลย
อืม แล้วสองคนนี้คล้ายกันตัวเท่ากันด้วย
เออมีความน่าคล้ายๆอืม
ไม่ใคร ตระกูลอีกตระกูลแน่เลย
นักเจรจาของสำนักวิญญาณยุทธอยู่ระหว่างทางแล้ว
ป้องกันตระกูลสร้างบ้าน
อืม
ท่านพ่อ หรือเราจะกลับไปเป็นบริวารของพวกเขา
ร่วมงานกับสำนักวิญญาณยุทธก็เหมือนขอหนังเสือจากตัวเสือ
อืม
ถ้าในฐานะหัวหน้าตระกูลจอมป้องกัน กลับไม่มีหนทางอื่น
ท่านพ่อ เฮ้ย
สำนักเฮาเทียน ถังเฮา ตอนนั้นเจ้าทำสงครามใหญ่กับองค์สังฆราช เคยคำนึงถึงพวกเราบ้างไหม
เอา
อื
มันก็
ม
บัตเตอร์ไฟอะเนาะ
แล้วเดี๋ยวถังซานจะมาเจรจายังไงล่ะเนี่ย
อืม กระทบไปหมดเลยถึงเวลา
ท่านเจ้าสำนัก แผนภาพวาดอธิบายแผ่นนี้ละเอียดดีมาก ท่านวาดด้วยตัวเองเหรอ
ข้าได้คัมภีร์ลับมาโดยบังเอิญ ถูกรวบรวมในหนังสือ ว่าเป็นอาวุธลับข้าก่อตั้งสำนักถังในแผ่นดินโต้หลัวก็เพื่อพัฒนาอาวุธลับพวกนี้ให้รุ่งเรือง
เออ แต่มันมาจากอีกชาติหนึ่งเขามาไงวะ
ถังซานจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ตอบแทนสำนักถัง
อืม
สร้างสำนักถังให้อยู่จุดสูงสุดอีกครั้ง
ท่านเจ้าสำนักอายุยังน้อย กลับได้พบเรื่องน่าประหลาดเช่นนี้ได้แต่ท่านเพิ่งบอกว่าหากจะทำนกยูงรำแพนอาวุธลับนี้ยังต้องการของอีกอย่าง
เออ
มันคืออะไรเหรอ
ของชิ้นนี้เรียกว่า เหล็กนิล
เหล็กนิล นี่ มันคืออะไรกัน
เออ
ข้าก็ ไม่รู้ว่ารูปร่างของมันเรียกว่าอะไรมันหนักกว่าเหล็กทั่วไปอยู่นิดหน่อยหากใช้เหล็กนิลบริสุทธิ์สร้างอาวุธ ก็สามารถกำจัดอาวุธประเภทโลหะส่วนมากได้
ที่ท่านพูดคงจะเป็นเหล็กลายทมิฬเป็นแน่แท้ราคาของมันแพงยิ่งกว่าทองคำเสียอีก
อืม
และยังเป็นราชาในการผลิตโลหะอีกด้วย
อืม
ถูกต้อง เหล็กลายทมิฬนั่นแหละ
เหล็กลายทมิฬหายากยิ่งนักต้องไปเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องโลหะสักหน่อย เมืองเกิงซิน สำนักงานใหญ่สมาคมช่างตีเหล็กก็อยู่ที่นั่น
โอ้ว้าว
อืมเขามีสำนักช่างตีเหล็กด้วยนะ
อยากได้ของดีอะไรสมาคมช่างตีเหล็กช่วยท่านได้
ถ้างั้น แร่มหาสมุทรล่ะ
อ๋อ นี่ มันคืออะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ
นกยูงรำแพนที่เอ่ยกับท่านครั้งก่อนในราชาอาวุธลับประเภทสลักไกสามชนิดจัดอยู่อันดับสาม
อืม
ส่วนอันดับหนึ่งกับอันดับสองแบ่งเป็นบัวพุทธพิโรธถัง
แต่นี่คือ ถูก
และพายุเข็มดอกสาลี่บัวพุทธพิโรธถังเป็นอาวุธโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด
ว้าว โอ
ต่างจากพายุเข็มดอกสาลี่กับนกยูงรำแพนจุดเด่นที่สุดของมันก็คือต้องประกอบด้วยดินปืนที่มีความเข้มข้นสูงถึงจะได้แรงปะทุชั่วพริบตาสูงสุด
้
รูปลักษณ์ภายนอกของมันคล้ายดอกบัวธรรมดา แต่มันทำร้ายได้เป็นวงกว้าง อานุภาพมหาศาลถึงขนาดทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์หน้าถอดสีได้เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดอาวุธลับ ข้าเคยมีโอกาสสร้างบัวพุทธพิโรธถัง แต่น่าเสียดาย มาตัวเปล่า ก็ขอกลับตัวเปล่า
อืม
บัวพุทธพิโรธถัง ถือเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่มอบให้แด่สำนัก พายุเข็มดอกสาลี่ถึงแม้จะอยู่อันดับสองของอาวุธลับประเภทสลักไกแต่หากพูดถึงแรงโจมตีด้านเดียวแม้แต่บัวพุทธพิโรธถังก็ยังเทียบไม่ได้อาวุธลับยี่สิบเจ็ดชิ้นระเบิดในพริบตาไม่ว่าใครก็ไม่อาจหนีพ้น
อืม
แค่ขยับ ต้องได้เห็นเลือด
อืม
อ๋อ ร้ายกาจเกินไปแล้ว ร้ายกาจมากจริง
หากจะทำเป็นพายุเข็มดอกสาลี่ต้องใช้แร่จากแร่มหาสมุทรทำขึ้นมา แร่มหาสมุทรเดิมเป็นโลหะที่แพงกว่าเหล็กนินมากกว่าเป็นสิบเท่า
โอ้
ส่วนแร่ของมัน ก็ล้ำค่าจนประเมินไม่ได้
ๆท่านเจ้าสำนัก
เรื่องมาจากไหน
ของชิ้นนี้ต้องรอยถึงเมืองเกิงสิน
อืม
ค่อยไปถามโหลเกาประธานสมาคมช่างตีเหล็กเถอะ เขาต้องสนใจมากแน่ๆเอามา
อืม
ดูภาพพวกนี้สิ
อืม
ข้ามีแผนปรับปรุงหน้าไม้จูเก๋ออยู่นิดหน่อย
อืมเป็นคู่กัดกันละ
อืม
เออ
บิดาเป็นคนของจักรวรรดิซิงหลัว
อ่า
<laughs> แค่จะบอกว่า
คู่ปรับเก่า
ปกติหากจะเข้าเมืองหลงชิงต้องมอบอุปกรณ์พูดของพวกเจ้ามาซะดี
เขาจำได้นะ
อืม
ผู้อาวุโส
อืม
ข้าเอง
โอเลอร์ จำคุณชายอย่างข้าไม่ได้แล้วเหรอ ไม่เจอกันตั้งหลายปี
นี่
ยังถอยอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
อ๋อนี่มัน คู่กัดเก่าของนี่
คู่ปรับอืม
ๆ
หมาหงจิ้น
เจ้าหมูอ้วนรู้จักชื่อข้าได้ยังไง
อ๋อมันจำไม่ได้มันจำไม่ได้
อืม
รสชาติแปดกระบวนสังหารของพี่เสียวอู อร่อยดีใช่ไหมล่ะฮะ
กระดูกหัก
อืม
<laughs>
ที่แท้ก็พวกเจ้านี่เอง ทำไมข้าต้องนอนเป็นผักปลาอยู่ค่อนเดือน ต่อและยังแขวนข้าประจานที่จัตุรัสอีกด้วย
แม้แต่ไม้ยังหัวเราะอะเอาสิ
ช่างน่าอดสูที่สุด
แล้วคนที่เรียกตำรวจคือเสี่ยว
อืม
อับอายเหลือเกิน
ซานปะ
ใช่
พวกข้าตามหาพวกเจ้ามานานแล้วนึกไม่ถึงเลยว่าจะประเคนตัวเองมาให้ถึงที่
เออไม่เข็ดอีกเหรอ
เออ
ถามจริง
เออ
อาร์คเรียวเลยอะ
ไม่กลัวจริงปะเนี่ย
พี่ซัง ไม่ต้องให้เจ้าลงมือเองหรอก ข้าคนเดียวก็พอแล้ว
เจ้าอ้วน ไหวเหรอ
เออ
เออ
อืม
ก็แค่ราชาวิญญาณหนึ่งคนจักรพรรดิวิญญาณสองคน วันนี้ข้าจะซัดพวกนั้นให้ฟันร่วงทั้งปากไปเลย ลบล้างเรื่องในอดีต
ระวังตัวหน่อยนะ
เขาไม่พัฒนากันเหรอ
เจ้าอ้วนตัวน้อยไม่รู้จักเจียมกะลาหัวบ้างเลยนะเจ้า
อืม อืมเรียบร้อย
จบจ้า
อี พี นี้
คิดว่าทางฝั่งนู้นสามคนจะมีการพัฒนาอะไรกันบ้างไหมมันตั้งหลายปีแล้วนะ
มันก็ต้องมีบ้างปะมันก็ปล้นมาเรื่อยๆอ่ะแล้วมันน่าจะได้เจออะไรบ้างแหละ
โอ้ มันก็ มันก็ต้องมีอะไรเพิ่มมาบ้างแล้วเนี่ยหมาของยิ่งเข้าไปแบบไม่กลัวเลยเลย
อย่าลืมว่าสองคนที่ยังไม่ออกโรงก็คือเพื่อนของเขาอะสองคนอะ
อืมอืมใช่ใช่มันต้องมีอะไรบางอย่างไม่งั้นมันจะอยู่มาได้ถึงขนาดนี้เหรอ
ดู ใช่มันจะแบบมีมีความแบบว่าอันนี้หรอ
อืม
เนี่ยดูเป็นคนเก่งกว่าไอตัวหลักซะด้วยนะ
ใช่แล้วหมาหงจิ้นก็เข้าไปแล้วแหละด้วยความว่าเป็นโจทย์เก่าด้วยเพราะท้อเรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะมันเกิดจากหมาหงจิ้นก่อนไงฮะจำไม่ผิด
อื ม
เกิดจากหมาหงจิ้นแล้วก็เขาก็ไปฟ้องกับถังซานป้าแล้วถังซานจะไปช่วยแล้วเสี่ยวอู่มาเจอพอดีมาในส่วนของอ่าถังซานที่จะตั้งสำนักถัง
อืม อืม อืม
ก็สรุปตอนนี้ได้ที่ตั้งแล้วเรียบร้อย
ได้แล้วนะคะเป็นตระกูลจอมพลัง
อ๋อเป็นตระกูลคิงคองอ่ะตระกูลจอมพลังโอ้จริงๆเป็นที่ที่ดีนะเพราะใหญ่มากเลยแล้วก็มันเป็นแบบเหมือนเป็นที่ที่มันเป็นตระกูลที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วอะเออก็เหลือแต่ว่าต้องไปสร้างอาวุธขึ้นมา
ใช่ อืม อืม อาวุธใหม่แล้วก็หาทีมเข้ามากขึ้น
อืม อืม ก็ต้องใช้ skill การเป็นนักการเมืองค่ะ
เพราะว่าเรียนรู้มาแล้วไงคะมารยาทนะคะ
ไปคุยค่ะ <laughs> เออ
รู้เรื่องหมดแล้วนะตอนเนี้ยต้องได้แน่นอน
อืม ถังซานต้องไปคุยแล้วก็มีอีกเรื่องก็คือเรื่องของเสี่ยวอ้าวแล้วก็ลิ่งหลงหลงโอ้อันนี้ก็ฟินกันมากเลยอ่ะ
นะ อืม
อี พี เนี้ย
ก็สมการรอคอยเขาได้กอดกันละ
อืม
แล้วเขาก็โอเคเรียกพ่อตาปะ
อืม อืม
พ่อตาแล้วนะ
พ่อตา
พ่อตาอันนี้แล้วนะ
อ่ะแล้วเราที่ชอบที่สุดคือเสี่ยวอ้าวอ่ะได้ใช้ความสามารถของตัวเองก็คือใช้ความสามารถตัวเองแสดงออกมาให้พ่อของหลงหลงอ่ะเขายอมรับว่าโอเคเสี่ยวอ้าวปกป้องลูกสาวเขาได้อะไรเงี้ยแต่มันคือมันว้าวมากเลยก็คือเราอ่ะตอนแรกคือคิดว่าเสี่ยวอ้าวไม่น่าจะใช้ได้
อืม อืม
ทุกอย่างขนาดนี้อ่ะอันนี้คือมันเหมือนแบบทุกอย่างเลยแม้กระทั่งหอกของราชาเงินคาม
ทุกอย่างอ่า อืม
เออเออมันก็ใช้ได้
มันได้หมดเลย
นึกว่าจะแบบเลือกมาแค่แบบความสามารถวงใดวงหนึ่งแล้วก็มาใช้แค่นั้น
มาหมดเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ถังซานเขาครบเครื่องไงรู้ปะ
เออ มาหมดเลยมีทุกอย่าง
แต่ว่าจับสังเกตได้แล้วว่าถ้าแข็งแกร่งไม่เทียบเท่าหรือไม่มากพอ
อือหือ อืมอืม
ก็จะไม่ใช้ไม่เออใช้
ก็ใช้ไม่ได้ก็อย่างค้อนอะถือปุ๊บหล่นเลย
อันนั้นไม่ได้ หนักเกินใช้ไม่ได้ไม่ได้ฝึกมาไม่รู้เรื่องเลย
เออ เออก็ก็ใช้ไม่ได้อันนี้ก็คือต้องเป็นทักษะที่เสี่ยวอาจะต้องไปพัฒนาเพิ่มแต่ว่า
นะ อืม
อ่ะก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าสามารถใช้มันโกงมากอะได้ขนาดเนี้ย
อืม โกงสิ
โกงสุดอะเออถ้าเป็นแบบทักษะที่ไม่ได้ไม่ต้องฝึกมากอย่างค้อนเท้าเทียนอะก็น่าจะใช้ได้แบบสบายๆเออ
อืม แต่เมื่อกี้อะเห็นแล้วนะขอเลือดปุ๊บเอามาใช้เลย
อืม
กำลังคิดว่าต้อง อีกหน่อยน่าจะต้องเก็บเลือดจากเพื่อนๆนั่นแหละนะ
อ๋อเสี่ยวอ้าวควรจะมีเข็มขัดของถังซานอะ
เนอะเออคนมีนะใช่ จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้อ่ะต้องมีอันนั้นนะ
ใช้เมื่อไหร่เรียกมาเอาอันไหนอันไหนอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเสี่ยวอ้าวและลิงหลงหลงก็สมหวังกันแล้วนะโอ้ดีใจมากเลยก็
อืม อืม
อี พี นี้ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรั่บเพื่อนๆนะคะถ้าอยากจะรับชมเต็มตอนก็ไปรับชมได้ที่
ใช
หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปเราเข้าไปรับชมได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าชอบกันนี้ช่องเราก็อย่าลืม
WeTV กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย